คุณเข้าใจ digital marketing ลึกถึงแก่นแล้วหรือยัง รวมแก่น digital marketing ที่ยุคนี้ไม่รู้ไม่ได้ เราเชื่อว่าไม่เคยมีใครจัดหนักแบบนี้มาก่อน ไปลุยกัน คอร์สล้วงไส้ Facebook Ad และ Algorithm เนี่ยเป็นอันที่ตั้งใจมาก ๆ ว่าอยากจะให้คนไทยได้เข้าใจจริง ๆ ว่าในของระบบมันเนี้ยมันเป็นยังไง มันคิดยังไง คอร์สนี้เลยตั้งใจมากที่จะ craft เนื้อหาทั้งหมดที่ทั้งผมและคุณโน้ตเนี่ยมีประสบการณ์ร่วมกันรวมถึงความรู้ของเราทั้งหมดเนี่ยถอดสูตรของอัลกอริทึมของมันออกมาเลย ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยวิธีคิดของระบบมันทำงานยังไง อันเนี้ยเราตีกันทีละโจทย์ทีละองค์ประกอบเลยว่า อะไรที่ระบบมันใส่ใจบ้างที่มันแคร์บ้าง ละเอียดยิบทั้งหมด การเน้นที่สูตรเนี่ยมันคือการหาช่องโหว่ของระบบได้ชั่วคราว แต่ถ้าช่องโหว่นั้นหายไป ซึ่ง Facebook มันมีการพัฒนาอัลกอริทึมใหม่อยู่เรื่อยๆ สูตรนั้นก็จะใช้งานไม่ได้ แต่การที่เราเข้าใจถึงวิธีคิดของมันเนี่ยเราจะอยู่ได้ยาวถ้าเราเข้าใจที่แก่นของอัลกอริทึมของมันจริง ๆ และนั่นคือวิธีการออกแบบคอร์สตัวล้วงไส้ Facebook Ad and Algorithm เนี่ยให้มันสามารถตอบโจทย์แบบนี้ออกมาได้ ปกติบทนี้บทเดียวอ่ะเราใช้เวลาอยู่ด้วยกัน สอง วัน อีกอย่างคือเรามีการใส่เรื่องของกลยุทธ์เข้าไปด้วย เพราะหลายๆคนเนี่ยจะชอบมองเป็นลักษณะเป็นช็อตๆไปว่าเฮ้ยยิงให้ได้แค่ลูกค้าเป็นช่วงแรกๆ ที่เป็นหน้าด่านเป็นลักษณะการยิงปืนล่าสัตว์อย่างเดียว แต่การมองเป็นกลยุทธ์จะทำให้เราสามารถขยายตลาด สร้างฐานลูกค้าด้วย ad ของ Facebook ได้อย่างยั่งยืนด้วย เราถึงมีเรื่องของกลยุทธ์ใส่เข้ามาในคอร์สนี้ด้วยและคอร์สที่ สอง ใน Master Pack เนี้ยคือ Sale on Chat Masterclass หรือครบเครื่องเรื่อง Chat Commerce ซึ่งผมกล้าใช้คำว่าครบเครื่องเนี่ยคือไม่ได้แค่รันแคมเปญแชทแล้วจบอะแต่มันคือการรวมสรรพะความรู้ทั้งหลายที่ผมว่าจำเป็นในการต้องถือหอกถือดาบเข้าไปลุยในสมรภูมิ Chat Commerce เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิง ad การ set bot การเข้าใจเรื่องของ User Experience การ Lean Funnel ของการแชทรวมไปถึงการใช้ทักษะอื่นๆ ช่วยประกอบทำให้แคมเปญแชทเนี่ยมันประสิทธิภาพสูงขึ้นแบบครบหมดเลย อันนี้คืออันที่เอาจริงๆผมรีดความรู้กับทั้งคุณโน้ต แล้วก็ partner ของเราที่เป็นแชทบอทอย่าง ซี วี ดอท เอ ไอ เนี่ยรีดทั้งหมดที่เรามีเอามาใส่ในคอร์สนี้เลย นั่นก็จะเป็นตัวคอร์สครบเครื่องเรื่อง chat commerce ที่เราเอามาทำกัน และอันนี้ยังรวมถึงเรื่องของการ optimize และการวัดผลด้วยนะความแตกต่างระหว่างคนที่ได้เรียนกับไม่เรียนเนี่ยนะ เอาง่ายๆถ้าปกติที่เรามักทำกันคือ เรามักจะเอาสินค้าไปลงยิง ad แล้วก็หวังว่าค่า ad มันจะลดลง นั่นคือคนปกติเขาทำกัน แต่คอร์สนี้จะไม่ได้มองแค่นั้น การที่ลูกค้าไม่ซื้อมีสาเหตุมากมายตลอดเส้นทาง เราจะมองทั้งเส้นทางแล้วพยายามหาจุดในการวิเคราะห์ แล้ว lean funnel ของเราไปด้วยกัน เพราะนั้นถ้าเรียนคอร์สนี้เนี่ยคุณจะสามารถแก้ปัญหาของตัวคุณเองได้ ไม่ใช่แค่หาสูตรในการยิง ad ใหม่ไปเรื่อยๆ ที่ไม่รู้ว่ามันจะจบวันไหน นี่คือความแตกต่างของคอร์ส Sales on Chat กับการยิง ad หาลูกค้าบนแชทโดยทั่วๆไป ตัวนี้เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันปกติอย่างน้อย สอง วัน กว่าจะเข้าใจหมดทั้งกระบวนท่านี้ พอเราทำ chat commerce มาแล้วปุ๊บเนี่ยณวันหนึ่งมันจะมาถึงสุดทางของมัน นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราต้องเรียนรู้อันที่ สาม ก็คือตัว web conversion เข้ามาด้วย เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้จักใช้เว็บในการประกอบการทำการขายการทำการตลาดของคุณแล้วอะสุดท้ายมันจะขยายไม่ออก เพราะว่าเราต้องใช้พลังของ Organic Inbound Traffic เข้ามาช่วย นั่นคือส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือหลายๆคนมองข้ามพลังของการติด track และการเก็บข้อมูลในเว็บไซต์ที่ทำได้ละเอียดกว่าการทำบนแชทเลย อันเนี้ยเราเลยวางหลักสูตรให้อันที่สามเนี้ยคือการต่อยอดจาก Sales on Chat ที่มันจะ limit และสุดได้ในขั้นหนึ่ง การเรียนคอร์สเนี้ยจะทำให้คุณสร้างความแตกต่างจากคนที่ขายผ่านแชทปกติคนอื่นก็คือ คุณจะไปในระดับที่เหนือกว่า และใช้ solution ที่เอาจริงในระดับโลกเขาใช้ใช้กัน และทำให้เขาสามารถสร้างยอดขายไประดับ สิบ ล้านร้อยล้านได้แบบไม่ยากเย็น ทุกคนที่เขาทำสูตรเนี้ยเขาใช้การทำ web conversion ในการเติบโตทั้งนั้นแหละ เครื่องมือที่เราจะเน้นในคอร์สนี้นะ ก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการทำเว็บออกแบบ Experience ข้างในเนาะการเข้าใจเรื่องของ Funnel และการติด Tracking ทั้งหมดที่สามารถทำได้ ภายใต้ขอบเขตล่าสุดที่เรารู้กันอยู่ด้วยของ iOS สิบสี่ นอกจากนี้เรายังพูดถึงเรื่องของการทำแคมเปญเฉพาะสายนี้ด้วย ทั้งใน Facebook ทั้ง Google นะ ad ทุกรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับการดันให้เกิด web conversion ตั้งแต่ต้นทางจนยันปลายน้ำเรียนหมดเลยในคอร์สนี้ ขอย้ำอีกทีนะว่าคนที่เขาสร้างยอดกันระดับแบบ แปด หลัก เก้า หลักกันได้ ส่วนใหญ่เขาต้องใช้แบบ web conversion กันทั้งนั้นแหละ คอร์สนี้ปกติต้องใช้เวลากันอย่างน้อย สองถึงสาม วันเลย แต่ตรงนี้เราก็อัดอยู่ในแพ็คนี้ให้ทั้งหมดเลย พอลุยกันสุดทบทุกท่าแล้วเนี่ย ทั้งเข้าอัลกอริทึมเข้าใจแล้วแชทก็ขายได้แล้ว เว็บก็เล่นเป็นแล้ว มันจะไปต่อไม่ได้เลย ถ้าวิเคราะห์ไม่เป็น มันเลยต้องมาที่step ที่ สี่ ก็คือตัว Analytics Pro ซึ่งหลักสูตร Analytics Pro Master เนี่ย มันเป็นหลักสูตรที่เข้มข้นที่สุดเท่าที่เอาจริงที่เท่าที่ผมเคยเห็นมาในเมืองไทยเลยนะในเรื่องของการวัดผล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดผลบน Google ซึ่งทำให้เราเข้าใจเรื่องเว็บไซต์ พฤติกรรมของผู้คนในเว็บไซต์ได้ทั้งหมด นั่นคือในฟากของ Google และในฟากของ Facebook ก็จะเข้าใจในเรื่องของการทำ measurement design การเข้าใจวิธีการในการอ่านผลวัดผลแบบลึกๆเลยของ Facebook ที่ความรู้ที่ได้เนี่ยจะสามารถเอามาใช้ในการ เอ่อเป็น Marketing Science Professional ได้เลยด้วย จากคอร์สคอร์สเนี้ยในคอร์สเดียวบรรจุรวมอยู่ด้วยกัน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีความรู้ stat พื้นฐานที่จำเป็นในการวิเคราะห์แคมเปญทั้งหลายเหล่านี้ด้วย นั่นคือเป็นสิ่งที่เราบรรจุทั้งหมดอยู่ใน Analytics Pro Masterclass ก็จะรวมอยู่ในแพ็คนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งปกติต้องใช้เวลากันอย่างต่ำประมาณ สอง วันครึ่งถึง สาม วันในการเข้าใจมันทั้งหมด การที่เราวิเคราะห์ได้ลึกขนาดนี้มันทำให้เราจะไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ เราจะไม่ได้มุ่งแต่มานั่งหาแคมเปญที่เป็นแคมเปญเทพ แล้ววนไปวนมาอยู่อย่างเดิม แต่การที่เราทำแบบนี้ได้ Analytics Pro จะทำให้คุณนะต่อยอดไปได้เรื่อยๆ เพราะสิ่งที่เราชวนคุณทำไม่ใช่การหาแคมเปญที่ดีสำหรับวันนี้ แต่เป็นการเรียนรู้และจบไปในเรื่องเรื่องนั้น ชี้ขาดกันไปเลย คุณจะไปได้เหนือคนอื่น เพราะคุณไม่ต้องกลับมาเรียนเรื่องเดิมซ้ำๆอีก สุดท้ายมันเป็นเรื่องของคอนเทนต์ ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนมักจะมองว่าคอนเทนต์เป็นเรื่องของจินตนาการ แต่จริงๆ no ยุคนี้สิ่งที่สวยงามที่สุดอีกอย่างหนึ่งของยุคนี้คือเรามีข้อมูลฟรีให้ใช้มากมาย แล้วทำไมไม่ใช้เพื่อทำให้เราเอามาทำคอนเทนต์ที่มันตรงกับความต้องการของลูกค้าที่เขาบอกอยู่แล้วจาก Data Free นี่แหละคือทำไมเราถึงต้องทำเป็น Data Driven Content Workshop เพื่อให้เราทำคอนเทนต์โดยที่ไม่ได้คิดแต่ด้านศิลปะของมันอย่างเดียว แต่เรายังนึกถึงความเข้าใจความอยากหรือกระแสใหม่ๆที่ผู้บริโภคเขาบอกเราด้วย เราเห็นพฤติกรรมทั้งหมดจากการอ่าน Data จากแหล่งต่างๆ ที่มันฟรีอ่ะ เออ แล้วเอามาคิดคอนเทนต์ไม่ดีกว่าหรอ เราจะรู้ใจผู้บริโภคได้มากกว่าจากตรงนี้ ปกติคลาสแบบนี้เขามักจะพยายาม position ให้มันเป็นคลาสที่ advance หรือดูมีความแบบซับซ้อน แต่ตรงนี้ผมจะพยายามทำให้มันจับต้องได้ เข้าใจง่าย แล้วนำมาผันเป็นคอนเทนต์ได้เลย แถมจะมีสอนแบบกิมมิคให้ด้วยว่า เอ้ย เราจะทำ artwork ง่ายๆ ต้นทุนต่ำๆ lean วิธีการในการทำการตลาดของเราแบบยาวๆได้ได้ยังไง ทั้งหมดนี้ปกติจะใช้เวลาประมาณสัก สอง วัน กว่าจะเข้าใจทั้งหมด แต่คลาสเนี้ยก็รวมอยู่ในนั้นหมดเลย ปกติถ้าเราไม่ใช้ Data ช่วยในการทำคอนเทนต์ มันทำให้เราเนี่ยเดาเยอะกว่า ต้องโดนหินถามทางบ่อยกว่า แต่ถ้าเราใช้ Data ช่วยเนี่ย โอกาสในการ success ของเราก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเลย นั่นคือจุดเลยว่าทำไมต้องเป็น Data driven content บริษัทใหญ่ๆ ไม่ว่าที่ไหนเขาก็ใช้ Data ในการช่วยตัดสินใจทางธุรกิจกันทั้งนั้น เขาไม่ได้ใช้แค่ทำคอนเทนต์นะ เขาใช้ทุกอย่าง แต่ทำไมอ่ะคนทำการตลาดแบบเราอ่ะก็มีพลังแบบของพวกเขาแล้วทำไมเราไม่ใช้กันอ่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงดีไซน์แล้วออกแบบคอร์สนี้ออกมา เพราะเราอยากให้คนไทยอ่ะได้ใช้อะไรแบบที่บริษัทใหญ่ๆเขาใช้กันหมดอ่ะแล้วบริษัทระดับโลกเขาใช้กันแล้วทำไมเราไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ล่ะ ซึ่งปกติ tool พวกนี้บางอย่างมันก็ไม่ฟรี แต่ไอ้ที่ฟรีเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ได้มากมายมหาศาลแล้วแต่เราไม่ค่อยไม่ใช้กันเองต่างหากในคอร์สนี้ก็จะมีการแนะนำ tool ให้ลองจับมือทำให้ลองได้ใช้จริงเลย และแถมนำข้อมูลที่ได้อะมาสรุปได้ด้วย มีวิธีการในการสรุปมี template ให้มีเวิร์กช็อปให้ นำไปใช้งานต่อได้เลย ทำคอนเทนต์ออกมาในเวิร์กช็อปได้จริง บวกกันทั้งหมดนี้ในคอร์สคิดดูนะ ปกติมันใช้เวลาเป็น สิบ วันกว่าจะได้เนื้อหาทั้งหมดเนี้ย แล้วถ้าเรียนทั้งหมดเนี้ย คือการตลาดคุณไม่ดีขึ้น ยอดไม่ได้เยอะขึ้นอ่ะคุณไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะเพราะมันคือแก่นทั้งหมดที่มันควรต้องมีต้องรู้ต้องใช้ในการตลาดดิจิตอลซึ่งเรารวบมาให้หมดแล้วอยู่ตรงเนี้ยใน Digital Marketing Master Pack เชื่อไหมสิ่งที่อยู่ใน Master Pack ที่เราบรรจุรวมมาทั้งหมดเนี้ยกับคณาจารย์หลายๆคนเนี่ยมันคือระดับโลกเลย เราคิดว่าเราทำขึ้นมาเพราะเราอยากให้คนไทยเข้าใจทั้งหมดเนี้ยแล้วไม่ว่าคุณจะเล็กจะใหญ่คุณสู้กับใครก็ได้ เพราะเชื่อไหมว่าในบริษัทใหญ่ๆบางที่เขายังเข้าใจไม่หมด ทั้งหมดที่เรารวมมาผมอยากให้ใครๆที่ได้เรียนได้สัมผัสมันนั้นน่ะเก่งทัดเทียมกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กหรือใหญ่ก็โตได้เหมือนกันสู้ได้เท่ากัน พร้อมโบนัสที่ผมและผู้เชี่ยวชาญทั่วยุทธจักรดิจิทัลรวมมามากกว่า หนึ่งร้อย คลาสดูได้หมดเลยในนี้ และถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถที่จะมาเข้า consult workshop เพื่อแก้ปัญหาแบบตัวต่อตัวกับผู้สอนได้อีกต่างหาก ทั้งหมดนี้เราดีไซน์มาเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ครบทุกอย่างที่จำเป็นกับการสู้สมรภูมิดิจิทัล ที่การแข่งขันมันสูง แล้วเข้าใจถึงแก่นของ digital marketing ได้อย่างแท้จริง หลักสูตรนี้ผมจงใจออกแบบให้มันเหมือนกับเราเรียนจบปริญญาตรีด้านการตลาดดิจิทัลเลยทีเดียวแหละ คอร์สราคา หก หลักที่เหมือนกับเรียนปริญญาตรีการตลาดดิจิทัลในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ อยากเข้าใจหรือรู้รายละเอียดมากกว่านี้ ถามมาได้ที่ ไลน์ at marketing i can หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ อยากให้รู้ว่ามันคุ้มจริงๆ พร้อมจะอัปเกรดตัวเองไหม มาเจอกัน